นี่ พาเพลิน หยุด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 จะไปไหมกินข้าวหยุดขา พอ ชักช้าไม่ได้ต้องดึบแม่ตลอดเลยเป็นอะไร แล้วทำไมไม่ลงไปกับป้า ฮะ ทำไมไม่ลงไปกับป้า ไม่ไปแล้วแม่ อะไรไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ไม่ไป ให้ใส่ตูดไปเถอะ น่ะ อะไรอะไรไปแย่งพี่เขามาแล้วก็มาทำเสียงอวด ไหนดูซิปล่อยเชือกหน่อยได้ไหม เดี๋ยวออกนอกไลน์นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ โอ้ยเอาเพอชามข้าวไปลูกไม่ต้องไปห่วงตุ๊กตาเอาชามข้าวหนูมา ไปรอนู่นเลย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เข้าใจป่ะ ไปแล้วพี่ปวดขี้หรือเปล่า อ่ะ ไป เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน นั่งลงดีๆก่อนนั่งลงดีๆก่อนนั่งเดี๋ยว นั่งลงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ หนูกินแล้วไงลูกหนูกินแล้วไงหนูกินแล้วไงนั่งลงคอยสวยๆ คอยแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่งสวัสดีค่ะเดี๋ยว สวัสดีค่ะข้างนี้อ่ะข้างนี้ ข้างนี้ สวัสดีค่ะ ไฮไฟ อีกทีนึงเล็บอ่ะยาวไปให้พี่เอ็มตัดให้เนี่ยเล็บยาวแล้วจิกแม่เนี่ยอ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี <laughs> โอ้ มาวัด มาวัดอะไรอ่ะไม่มีขนม ไม่มีขนมเข้าใจป่ะ เข้าใจไหมนั่งลงดีๆก่อนนั่งลงดีๆนั่งลงสวยๆนั่งลงนั่งลงสวยๆก่อนนั่งลงสวยๆขอดูหน้าหน่อยดูแควหน่อยดูแควหน่อยโอ้ยดูแควหน่อยไอหมาน้อยไอหมาน้อยหรรษาเนี่ยกินแล้วนะเข้าใจเปล่ากินแล้วก็ต้องไม่แย่งพี่เขา พี่เพลินเขากินอย่างอร่อยอร่อยเห็นไหมพี่เพลินกลายไปกินข้าวช้าไปเลยพอมีหรรษา เนี่ยหรรษากินเร็ว อ่ะหนมทิพย์อ่ะหนมทิพย์ อ่ะหนมทิพย์อร่อยไหมอ่ะหนมทิพย์โอ้ยอร่อยหนมทิพย์อร่อย <laughs> อ่ะพี่เพลินของหนู ไปนู่นเลยไป อ่ะปล่อยอิสระให้วิ่งเก็บอะไรกินเข้าไปแล้ว อะไรอ่ะ ลองดูดิ ไปทางนู้นไปเล่นทางนู้น ไปทางนู้นลูกไปเล่นทางนู้นลูก เล่นทางนู้นไปเล่นกับพี่เพลินทางนู้นไปเออ ไป
ออกมา เนี่ยเก็บไปกินเลย
พอปล่อยนะมันก็เก็บอะไรกิน หยุดไปทางนู้นไปทางนู้น น่านเข้าใต้รถไป เออ ไปหาป้าเร็วไปหาป้านู่นนู่นไปเลยทางนู้นเออ วิ่งไปหาป้านู่น
หยุดหยุดหยุด หยุดวิ่งไปหาแม่อยู่ไปหาแม่ไปเร็ว เหนื่อยหรือยังไงหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่มากินน้ำลูกมากินน้ำ เอาเร็วๆลูกค้า อะไรแก้วดิไม่รู้
ไปออกมาเลยไม่เข้าเลย
ออกมา ได้อะไรมากินอีกแล้ว
ใบไม้ไง ใบไม้ ใบมะยม
เออไปไม่ได้เออ
ไม่ได้ด้วย เออเอาไป
มันอยู่ตัวเดียวมันก็ไม่วิ่งนะตะเบิดอ่ะ
ใช่ก็มันวิ่งไล่น้องเนี่ย
นี่
เอา
ได้ไหมเอาได้ไหม
สวยแล้วไปไม่ได้เออ ทำไงอะ
ยืนเฉยๆดีกว่า เออยืนเฉยๆดีกว่า
กินอะไรเข้าไป
ดูดิ
น้อง ใบขนมใบอะไร
ไปไม่ยม
ใบมะยม อ่ะเออ
เลิกแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วพี่เพลินเขาเหนื่อยแล้วฉี่ไปฉี่ตรงนู้น
ไปกี่ตรงนู้นวิ่งมานี่
ไปฉี่ตรงนู้นเออ อะไรของแกวะหรรษา ขุดอยู่ดีๆก็วิ่งมานอน อะไรวะ ชวนพี่เล่น พลังงานมันไม่หมดหรือไงวะเนี่ย หรรษา เมื่อกี้บูบุญ เมื่อกี้บูกันตอนนี้มานอนเล่นตุ๊กตากับเล่นลูกบอลกัน แบบนิ่งๆ สุมหัวกันเล่นลูกบอลแล้วค่ะหัวชนกันน่ะ เออ สุมหัวหรือว่าหนูมาแย่งพี่เพลินเขาวะหรรษา มาแย่งพี่เพลินหรือเปล่า พาเพลิน น้องแย่งหนูหรือเปล่า หันไปมองแต่คลังแสง ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย เล่นกันไปนะแล้วจะนอนตอนไหนก็เดี๋ยวแม่ถ่ายดูต่อ ขุดทั้งพี่ทั้งน้องเลยเว้ยวันนี้ น้องขุดแล้วก็พี่มาขุด แม่ทักชะงักเลยอ่ะขุดต่อไปสิลูก ขุดต่อไป ไม่ทำแล้วเพราะแม่ทัก ไม่ต้องรื้อออกมาหมดนะเห็นไหมดูมันเด็เห็นปะมันไม่ใช่แค่จิ๋วรื้อเห็นไหมคะ พาเพลินมันก็รื้อสตรอเบอรี่อ่ะน่ะอันนะหรรษา เนี่ย เลือกลูกที่น้องชอบใช่ไหมแล้วตัวเองก็จะได้มาเอามาแทะลูกบอลใช่ไหม เนี่ยเห็นปะ เนี่ย พาเพลินก็เล่นลูกบอลของหนูไปเอามาแลกกับลูกบอลใช่ไหม ลูกบอลโปรดหนูไปเลย แม่รู้นิสัยหนูว่าหนูเอามาเป็นหลอกล่ออีจิ๋วมัน อีจิ๋วมันชอบลูกนี่เอามาให้อีจิ๋ว หลอกล่ออีจิ๋ว จะได้ปล่อยลูกบอลให้พาเพลิน